การส่องกล้องลำไส้ใหญ่ colonoscopy การส่องกล้องลำไส้ใหญ่เป็นหัตถการที่มีความสำคัญและมีประสิทธิภาพ สามารถมองเห็นรอยโรคได้ชัดเจน ช่วยให้แพทย์มีความแม่นยำในการวินิจฉัย และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้รับบริการ การส่องกล้องลำไส้ใหญ่ คือการสอดท่อยางขนาดเล็กที่สามารถปรับโค้งงอได้ และมีกล้องบริเวณส่วนปลาย ผ่านทางทวารหนัก เพื่อตรวจลำไส้ใหญ่ทั้งหมด และลำไส้เล็กบางส่วน โดยภาพภายในลำไส้จะแสดงผ่านจอภาพ เมื่อตรวจพบความผิดปกติ จะสามารถให้การวินิจฉัยเบื้องต้น และรักษาได้ทันที เช่น การหยุดภาวะเลือดออกในทางเดินอาหาร การตัดติ่งเนื้อลำไส้ผ่านการส่องกล้อง การตัดชิ้นเนื้อเพื่อหาสาเหตุประกอบการวินิจฉัยเป็นต้น สิ่งสำคัญที่สุดเพื่อให้การส่องกล้องลำไส้ใหญ่มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์และแม่นยำ คือการเตรียมลำไส้ให้สะอาด เพื่อไม่ให้มีเศษอุจจาระมาบดบังความผิดปกติ หรือรอยโรคที่น่าสงสัย ดังนั้นผู้เข้ารับการตรวจส่องกล้องลำไส้ใหญ่ ควรปฏิบัติตามคำแนะนำในการเตรียมตัวอย่างเคร่งครัด การเตรียมตัวสำหรับการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ การรับประทานอาหาร 2 วันก่อนรับการตรวจ เริ่มรับประทานอาหารอ่อน ย่อยง่าย ไม่มีกากใย โดยเลือกรับประทานอาหารเช่น ข้าวต้ม โจ๊ก ไข่ เต้าหู้ งดการรับประทานผักผลไม้ทุกชนิด ขนมปังโฮลวีต ธัญพืช เนื้อสัตว์ติดมัน ข้าวกล้อง การรับประทานอาหาร 1 วันก่อนรับการตรวจ ให้รับประทานอาหารเหลวที่ไม่มีกาก เช่น น้ำผลไม้ชนิดใส น้ำผึ้ง น้ำซุปใส น้ำหวานไม่มีสี โจ๊กเหลวใส น้ำเต้าหู้ไม่ใส่เครื่อง การรับประทานยาระบายเพื่อเตรียมลำไส้ ผู้เข้ารับการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ จะต้องได้รับยาระบายเพื่อเตรียมลำไส้ให้สะอาด ซึ่งยาระบายมี 2 รูปแบบ คือชนิดผงและชนิดน้ำ โดยรับประทานพร้อมน้ำดื่มประมาณ 2 ลิตร ในช่วงเย็นหรือกลางคืน 1 วัน ก่อนเข้ารับการตรวจ หรืออาจรับประทานเพิ่มเติมอีก ในช่วงเช้าตรู่ของวันที่รับการตรวจ โดยการรับประทานยาระบายในแต่ละรอบควรอยู่ในระยะเวลา 1-2 ชั่วโมงต่อครั้ง ทั้งนี้ชนิดและปริมาณของยาระบาย อาจจะมีความแตกต่างกัน ตามข้อจำกัดของผู้รับบริการ ควรศึกษาข้อมูลหรือสอบถามเจ้าหน้าที่เพื่อความถูกต้อง ลำไส้ที่สะอาดและพร้อมสำหรับการเข้ารับการส่องกล้อง คือลำไส้ที่เมื่อถ่ายอุจจาระครั้งสุดท้าย จะมีลักษณะใส หรือคล้ายน้ำปัสสาวะ ไม่มีกากหรือเศษอาหารปะปนในอุจจาระ โดยผู้เข้ารับการตรวจสามารถถ่ายรูปในสุขภัณฑ์ก่อนเข้ารับการส่องกล้อง เพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยประเมินความสะอาดของการเตรียมลำไส้ กรณีที่มียาโรคประจำตัวอื่นๆ รับประทานร่วมด้วย ยาละลายลิ่มเลือด ยาต้านเกล็ดเลือดต้องงดอย่างน้อย1 สัปดาห์ ก่อนวันเข้ารับการส่องกล้อง หรือตามความเห็นของแพทย์ ยาลดความดันโลหิตให้รับประทานในเช้าวันเข้ารับการส่องกล้อง ยาธาตุเหล็กหรือยาบำรุงเลือดให้งดอย่างน้อย2 สัปดาห์ ก่อนวันเข้ารับการส่องกล้อง หากมียาอื่นๆ หรือมีข้อสงสัยให้สอบถามแพทย์หรือเจ้าหน้าที่ทุกครั้ง ข้อควรปฏิบัติเมื่อเข้ารับการส่องกล้อง ผู้เข้ารับการตรวจต้องพายามาด้วย1ท่าน กรณีนำรถส่วนตัวมาเอง ต้องนำยาที่สามารถขับรถได้มาด้วย เนื่องจากขณะตรวจจะมีการให้ยาที่อาจมีผลต่อสติสัมปชัญญะ และผลข้างเคียงอาจยังคงอยู่บ้าง หลังการตรวจเสร็จสิ้นแล้ว ไม่ควรนำของมีค่าติดตัว หรือฝากของมีค่าไว้กับญาติ เพื่อป้องกันการสูญหาย หากมีฟันปลอมชนิดถอดได้ ให้ถอดก่อนทำหัตถการ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก่อนวันส่องกล้อง งดน้ำและอาหารตามวันที่กำหนด เพื่อให้กระเพาะอาหารว่าง กรุณามาถึงโรงพยาบาลตามเวลาที่นัดหมาย เพื่อให้การเตรียมตัวก่อนส่องกล้องได้ครบถ้วนไม่รีบร้อน การปฏิบัติตัวภายหลังการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ หลังการส่องกล้องให้สังเกตอุจจาระ อาจมีเลือดปนบ้างเล็กน้อย หากมีเลือดปนออกมามากผิดปกติ ให้รีบไปพบแพทย์ เนื่องจากมีการใช้ยาระงับความรู้สึกทางหลอดเลือดดำ ผู้รับบริการจึงห้ามขับรถ หรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร หรืองานที่ต้องใช้การตัดสินใจอย่างน้อย 24 ชั่วโมง หลังการตรวจ หากมีอาการผิดปกติ เช่นปวดท้องมาก ท้องแข็ง มีไข้สูง ให้รีบไปพบแพทย์ทันที การส่องกล้องลำไส้ใหญ่เป็นหัตถการที่มีความสำคัญ จึงควรรับทราบข้อมูลและปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด เพื่อความแม่นยำในการวินิจฉัย มองเห็นรอยโรคได้ชัดเจน เพื่อให้การตรวจมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้รับบริการ